สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็เดินทางมาพร้อมทีมงานมาอ่าปิดใจให้ทางอาสาวใหญ่เฮาหรือว่าเอื้อยใหญ่เฮาทุกคนเลย ซึ่งเพิ่นก็ได้แจ้งเขาอามาว่ามาปิดใจให้เอื้อยแหน่เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าอ่าสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้ทุกคนว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่น่ะลงเอยกับหนุ่มทางไหนเนาะบ่ว่าอ่าสิเป็นหนุ่มลาวบ่หรือว่าหนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะคือสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้อ่าข้อมูลอ่ารายละเอียดของเพิ่นเนาะก็มีแต่ว่าทางสาวหล้าน้อยนี่สิเข้าไปโอ้ไปลมนำเอื้อยใหญ่เพิ่นแล้วก็เข้าไปสอบถามเนาะว่าเพิ่นน่ะลงเอยกับอ่าหนุ่มทางไหนเนาะทุกคนเนาะแล้วอ่าทางหนุ่มเฮานี่มีอายุจักปีหรือว่าหน้าตาประมาณใดเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยเด้อทุกคนเด้อเพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณานั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็โอเคเนาะไปเฮาไปหาทางอาเอื้อยใหญ่เฮาเลยทุกคนเลยสบายด
จ้าสบายีดี
สบายดี
เออ
โดยสบายดี
ป๊า มาแต่เช้า
พ้อ
ทาง
แต่เนาะ
กันอีกแล้วเนาะ ไปเข้าเรื่อง
อ้อ
แต่ดึกแต่เช้าเนาะ <chuckles>
มื้อนี้แต่ดึกแต่
มา
โดย
เช้านะ
มาตั้งแต่ไกลยังไม่ทันปลุก <chuckles>
เพิ่นก็สั่งนัดไว้แต่เช้าเด้อเอื้อยว่ะ อ้า แต่ว่าสิมาหา ทักมาได้อืม
โดย
หนุ่มศิรัตน์เพิ่นทักมา
อืมโดย กินข้าวกินน้ำได้นี่
ก็ยังบ่แล้วปานใด ยังบ่กินวันนี้ซะ ยังบ่ทันได้กิน
อืม
โดย
โอ๊ย แต่เช้าหลายไผสิกิน
แล้วมาแล้วเวียกงานเฮือนนี่ไง
แล้วล้างถ้วยล้างบ่วงแต่ยังบ่ทันได้แล้วทำงาน <laughs> ยังบ่ได้แล้วทำงานทำการ
<laughs> อ่า จุดประสงค์เนาะมาในมื้อนี้นี่คือว่าแนวใดอยากให้ทีมงานเรามานี่นะก็คือให้มาปิดใจบ่
แม่น ก็คือปิดใจแล้วเนาะมื้อนี้ค่ะ
อืม
อืม
ก็
ปิดแล้วเนาะ
อืม
ถือว่าอือ
ข่าวดีเนาะพี่น้อง
อืม ถือว่า
ปิดไว
โดย
ข่าวดีนะ
แท้ <chuckles>
ถือว่าข่าวดีบ่อยาก
ข่าวดีข่าวดี
โอ
ให้หนุ่มไทยอ้กหัก
อ้
โด
วันนี้ซะ
อ้อ
อ
<laughs>
คือลงเอยกับหนุ่มไทยบ่
แม่น บ่ให้หนุ่มไทยอกหัก
โอ้ โดยโดย
หนุ่มไทยเว้าว่าเห็นหลายคลิปแล้วว่ามีแต่คนอกหัก
แม่นบ่ว่าสาวลาวหลอกหนุ่มไทยเนาะ
โดย
แม่น แล้วบัดนี้แล้วเพิ่นก็แบบว่าอยากได้ยินความจริงหั้นนะ
<chuckles>
แต่ว่า
โดย
โดยโดย
เรายังบ่ทันได้เห็นเพิ่นใด
บ่
แต่ก็เพิ่นบอกว่าปิด้เนาะ
โอ
อือบ่
<coughs> แล้วแบบ
<chuckles>
อ่า ขอวิดีโอหาอยู่บ่
แม่น ขออยู่แต่เพิ่นก็อยากได้ยิน
อืม
ได้ยินแบบว่าชัดชัดหั้นนะว่าบ่อยากให้หนุ่มไทยอกหักหั้นนะ
อืม
โดย โดย
นี่นะ
แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดให้สาวลาวแบบสมหวังหั้นนะ แบบ
โดย
เพราะว่ามันผิดหวังมาหลายเลยเนาะ
ดั่งที่
<chuckles>
บ่แหละ อย่างที่เอื้อยใหญ่หวังไว้หั้นนะ แบบ
อืม
โดย
โดย
ในคลิปแต่ละอันอย่างหั้นนะ เพิ่นอยากให้สมหวังแบบนั้น
โดย
ระหว่างอ่าชาวลาวกับบ่าวไทยเนาะ
แม่นเพราะว่า
ต้องสมหวัง
คือแบบอยู่ในเกณฑ์ที่เราวางไว้นั่นนะ ว่าแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ ก็เพิ่
โดย
โดยโดย
นสิเฮ็ดได้ว่าแนวนี้ซะ
โดย
โดย
อ่า แล้วเราก็ ยอมรับว่าเพิ่นเฮ็ดได้แล้วเราก็สิบ่อยากให้เพิ่นผิดหวังอันนี้นะ
โดย
อืมแล้วก็แบบว่า
อืม
อืม
สิปิดใจลมกับเพิ่นแบบนี้นะ
ก็คืออ่า
โดย
อืมบ่
ทาง ทางฝ่ายชายก็คือตรงสเปกตามที่เอื้อยอยากได้แม่นบ่
แม่น แบบนี้หั้นนะ
คือตรงอ่าต้องตามต้องการเนาะว่าซั้นเนาะ
อืม <chuckles>
จ้ะ จักหน่อยเพิ่นสิว่า
อืม <coughs>
ได้แล้วเพิ่นยังลมหลอกผู้นั้นผู้นี้หั้นนะเดี๋ยวหลอกเอาเงินผู้นั้นผู้นี้หั้นนะ
อืม โดย
แม่น
บ่หลอกดอก บัดนี้สิหลอกเอาแต่เงินเลาผู้เดียว
โดย
<laughs>
<laughs>
ถ้าเราเหอะติ
อืม แต่ว่าเลาก็ยังบ่ได้ให้ มีแต่ค่าขนมนิดหนึ่งหั้นนะ
อื
โด
ม
เลาบ่แม่นสายเปย์เลาเว้า
ยๆ โดย
มัน
เป็นสายอู่ คือประมาณนี้แหละ
สายอู
อือ
<chuckles>
ตัดมื้อใดก็ขาด
<laughs> ก็คือ
เออ
บ่แน่นะ บางทีความคิดเพิ่นก็คืออยากมาดูแลหั้นแหละ
โด ย ๆ
อืมความคิดเพิ่นแบบว่า
อืม ถ้าสายเปย์น่ะมีแต่ให้เงินแล้วก็ไปบางคนก็
สายเปย์นี่มันแบบว่ามันไปหั้นนะ สายเปย์มันน่ะ
แม่น
มันอาจจะหลายใจแบบนอกใจเนาะของเพิ่นเป็นสายอู่
โดย
แต่แต่ไซอูนี่ตัดมือเลยมันก็ขาดเนาะ
แบบเพิ่นเป็นหยัง
<chuckles>
<laughs> ขาดแต่ว่า สายแบบสายวายก็ได้ไป มันทน
โดย
โดย
อืม
<chuckles>
คือ อ่า ออกมาปิดใจนี่ ทางเพิ่นบอกบ่หรือว่าทางอิหยังอยากปิดเอง
อั่น เพิ่นก็อยากบอก แต่เพิ่นบ่กล้าบอก
อืม
แต่ก็เราได้อันนั้นแหละเราปิดเนาะ
แต่ว่า เออแต่ว่าเอื้อยใหญ่ได้แล้วก็อยากปิด เพราะว่าคนอื่นมันเข้ามามันก็คุยบ่คือกัน
โดย
อืม
พอดีมันสิเสียเวลาคนอื่นเนาะ แล้วบางคนเพิ่น
โดย
โดย
สิให้เงินให้คำเรามาเดะ มีคนอยากให้ก็
แต่เราก็
โดย
โดย
เกรงใจเนาะมันบ่แม่นของเราเนาะ
เออเราก็เกรงใจเพิ่นว่าเราเอาของเพิ่นมา เพิ่น เราบ่ได้มักเพิ่นเดะ
อืม
แม่น
แต่มี
อือๆ
โดยโดย
คนให้แล้วบัดนี้เพิ่นสิให้เพิ่นให้มาด้วยหยัง เพราะว่าเราก็รักได้แต่คนเดียวเนาะ เงินก็เอาได้แต่
โดย
เออ
คนเดียว ถ้าว่าผู้นั้นก็เอา
โดย
ผู้นี้ก็เอา ผู้นี้ก็เอา แล้วเฮ็ดแนวใดสิได้หลายคนโพดหั้นเดะ แม่นเดะ ขอบใจหลายหลายเด้อ
โดย
มีคนรักให้หลายคนเด้อ
อืม
ขอบใจหลายหลายโอ๊ย
โดย
เพิ่นมีแต่คนใจดีได๋
อืม
โดย
หนุ่มไทยเพิ่นใจดีทุกคน ผู้นั้นก็อยากให้ ผู้นี้ก็อยากให้ แต่ว่าเรารับได้แต่คนเดียวหั้นนะ
อืม
โดย
อืม
เช่นว่าเพิ่นอยากโอนเงินให้แต่
โดย
แม่น
ว่าเป็นคนที่เอื้อยใหญ่นี่บ่รัก
มัน
แม่นบ่ หรือว่า
แม่น แล้วทีนี้เราบ่เอานำความมัก
แล้วบ่เอาแม่นบ่
โดย
อืม
อืม อือ ๆ ๆ
ตัวเพิ่นให้มาจักเล็กจักน้อยก็คือน้ำใจเพิ่นซื่อซื่อแหละ
เออ
เออ ได้แบบนี้หั้นนะ
โดยโดย
อืม
อืม เพิ่นช่วยลูกช่วยหยังไปแล้วแล้ว
อย่างเช่นอาค่าขนมลูกเนาะว่าซั้นซะ
โดย ถ้าเพิ่น เพิ่นอยากให้หลายหลายหั้นนะ
อืม โดย
ให้หลายหลายเราก็ต้องมักเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
เราก็
แม่น
โดยแม่น
บ่อยากให้เพิ่นเสียใจ เออ
บางทีเพิ่นให้มาก็ญ้อนว่าเพิ่นรัก รักทางเอื้อยเพิ่นให้มา
แม่น จั่งใดเพิ่นให้มาสร้างนั้นมาปลดหนี้ ให้มานั่นมานี่เบิด มาเพิ่นเราบ่เอาเดะซะ
บัดทางเอื้อย บ่เอาเนาะ เพิ่นก็สิ
เออ
ต้นลาวเนาะ
เสียเนาะ
อืม เพิ่นก็เสียใจแล้วก็อิโตนเพิ่นเนาะ เออ
โดย โดย
เงินคำมันก็ยากเดะ
อืมโดยแม่น
ให้มาเราก็อยาก อยากได้เพิ่นเนาะ เว้าแนวนี้ซะ
โดย
โดย
แล้วบัดนี้มันมีคนหนึ่งแบบว่าที่ถูกใจเราแล้ว แล้วเราก็สิหยุดแต่เลาบ่ได้สั่งดอก
โดย
เลาเว้าว่า
คือ อั่น ออกชื่อได้แล้วบ่ แบบว่า เออ เพิ่นมีชื่อแนวใดน้อ
ออกบ่ได้ได๋เพราะว่า <chuckles>
มีอายุจักปี
ยังบ่ชัดเจนพอบ่
โอ
ออกบ่ได้ เดี๋ยวเลามาเองแหละจั่งให้หนุ่มศิรัตเป็นคนแรกเลย
้
สิบอกหนุ่มศิรัตเป็นคนแรก
โดย โอเคซั้นเนาะทุกคน
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
<chuckles>
ไวๆนี่บ่จะมานี่หรือว่า
อืม เพราะว่าเพิ่นได้ก็จากหนุ่มศิรัตนะเป็นคนแรก ว่าแนวนี้ซะ
โดยโดย
อืม บ่าวสิติดต่อให้
อืม
อา
อืม ก็เพิ่น
โดย
โดย
สิให้ของขวัญหนุ่มศิรัตนำได
โดย
ๆ น
๋คันเพิ่น
โ
โอ
สมหวังแหละ
ะ
้อิหยัง
ด
อืม
เดะเนาะ
อืม คันเพิ่น
เดี๋ยวเราก็สิมารอลุ้นว่าสิได้หยังครับถ้าเพิ่นสมหวังเนาะแต่ขอให้เพิ่นสมหวัง
อืมแม่น
โดย
หั้นแหละ อ่า เรื่องได้บ่ได้นี่บ่าวสิก็บ่ห่วงดอก อ่า เพียงแต่ว่าให้เพิ่น
อืม
โดย
สมหวังซะเนาะ
เพราะว่า บางคนเพิ่นเว้าว่าบางคนมัน อันแบบว่า บ่าวหนุ่มไทยตีท้องกลับอิหยัง หงายท้องกลับหั้นนะ เพิ่นว่าแนวนี้หั้นนะ
โดย
โดย โดย
ก็ญ้อนแบบว่าจักสิว่าแนวใดเนาะ
อืม
อันมันบ่คือกันเด้ ทางเอื้อยผัด
โดย
หาคนจริงจังจริงใจ แล้วเราผัดมันบ่คือกันเนาะ สาวลาวแต่ละคนเนาะ
โดย
ว่านี้ซะ
โดย
แม่น แม่นนะ
เออ คือเอื้อยนี่เว้าแท้ก็คือ
อยู่ เรือนคนละหลังเนาะ แต่ละคน
แม่น จักหน่อยเพิ่นว่าชาวลาวมันมีแต่ออกมาขี้ตั๋ว ออกมาอยากได้เงินหั้นนะมีแต่คนเขาเว้าหลอกลวงอา
หลอกลวงเงินหนุ่มไทยว่าซั้นเนาะบางคนก็คิดอย่างนั้น
บัดนี้บัดมัน มัน มันรวมกันเด้ มันเหมารวมเนาะ
แม่น
โดย
โดย
บัดนี้เรา เราก็มาลง
แม่นๆ
เพิ่นว่าหมู่เพิ่นว่าเหมารวมใส่กัน อ้าว ที่เรามาลงก็เราหาคนที่แบบอยากได้คนจริงจังจริงใจ
โดย โดย
ที่เข้ามาในชีวิตที่มาช่วยเราหั้นนะ
โดย
โดย
มาแบ่งเบาภาระจากเรา แนวนี้น
โดย
แม่นเนาะ
ะ แม่น แล้วบัดนี้มันเจอแบบว่าเขาว่าเราแนวนั้นหั้นนะ แล้วบัดนี้เราก็ถูกคนที่แบบว่า เออ เราคือว่า ได้ตามเป้าหั้นนะ
ได้ตามเป้าที่วางไว้เนาะอา
ได้ตามเป้าที่วางไว้แล้ว
โดยโดย
ที่วางไว้ในมื้อ
ก็ถือว่า
อั่น ออกมาเปิดใจหั้นแหละเนาะ
แม่น แล้วก็สิให้แบบอยากให้เลาสมหวังได้แบบนี้นะ
อืม อืม
โดย
อืม สิให้
โดยโดย
บ่ได้สมหวังแต่ลาวดอก
เลาสมหวัง
เอื้อยก็สิสมหวังคือกันแหละ <chuckles>
อา สิให้เลาสมหวังแล้วก็บ่ให้เลาผิดหวังแบบนี้นะ ทั้งทั้ง
โดยๆ
โดย
ที่แบบว่ายังบ่ได้เห็นหยังเดะ มีแต่คำเว้า
โดย
อืมอือๆ
ซื่อซื่อก็แบบนี้แหละ
ๆ
โดย
บ่ได้เห็นหยัง บ่แม่นเลาว่าสิมีบ่อนนั้นบ่อนนี้ บ่ ยังบ่ได้เห็นหยังจักอย่างเดะ
คือตอนนี้ใจ
อืม
แม้แต่ว่า
แลกใจเนาะ
ร่างกายเลาก็ยังบ่ทันเห็น นั่งคุยอยู่บ่อนเก่า ยังบ่รู้จักว่าเลาลุกได้หรือบ่ <laughs>
โดย เออ เออ ๆ
มื้อหน้าก็ลุก
คือเพิ่นนั่งคุยอยู่บ่ บ่อนเก่า
อืม เทื่อหน้าก็ยืนคุยแหน่เด้อบาดนี้บ่ <laughs>
<laughs> คือให้เพิ่น อ่า พาย่างเลาะเบิ่ง อ่า วิวบ้านเพิ่นแหน่
อา อย่าดอก ตามคำเว้าของเพิ่นก็คือสิมั่นใจแหละนะ คนน่ะ
โดยโดย
ก็คือผู้นี้น่ะคุยกันทุกมื้อแม่นบ่
แม่นคือแบบว่าเออ
อืมถ้า ถ้าในกรณีแบบว่าคุยกันทุกมื้อนี่อาจจะเชื่อ เชื่อได้ว่าซั้นเนาะ
แม่น คือแบบเชื่อได้แบบนี้นะ
แม่น ๆ
ที่เขาถึงเขาสิว่า หลอกก็อย่าแบบนี้นะ เรามีแต่ท่าเบิ่งความจริงแบบนี้นะ
โดย
ภายในแบบ
โดยโดย
อีกประมาณเดือนหนึ่งว่านี้ซะเขาสิ
โอ
เว้าง่ายง่าย้ก็
มาเนาะ
ก็
อื
สิ้น
เดี๋ยวปี
คือทาง
ม
สิ้นปีปีใหม่เนาะ
ใหม่เดะนี่เนาะ
ว่าแนวนี้ซะ
โอ
ทางเอื้อยให้ญ่ก็คือปิดใจอ่า
โดย ทุกคนเลย
หาความจริงเนาะว่าเพิ่นจะ
วิดปีใหม่บ่
แม่น
หรือว่าก่อนปีใหม่
แบบใด
อ่า หลังปีใหม่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าปีใหม่คนมันจะหลาย
โดย
เออ
อืม หลังไปคร่าวๆนิดหนึ่งเนาะ
แม่นเนาะ
แบบนี้แล้วก็
โดย
โดย
ถือว่าจะได้เห็นกัน
มาลุ้นกันเนาะบัดนี้ว่าเพิ่น
เออ มาลุ้นกันว่าแบบ
หน้าตาเป็นแนวใด
หน้าตาเป็นแนว
โดย
<chuckles>
ใด
โด
<chuckles>
ผมยังอยู่บ่วะ <laughs> บ่ยังก็รักคือเก่าใด
ย <laughs>
เอื้อยใหญ่รัก
โด
โดย
รักจากใจ
ย โดย
อืมรักจาก
โดย
ใจรักใจเนาะ
ใจอืม
บ่ได้ว่าเอาหน้าตามาเป็นอุปสรรค
บ่ได้ อ่า แบบว่ารักจากใจหั้นนะ ออกมาจากใจแล้วคนดีแล้วถือว่าโอเคผ่านได้แบบนี้นะ
โดย แม่น
โดย
แล้วก็คือตามที่ลมกันแต่ละมื้อก็ถือว่า
โดยโดย
เออ ผ่านหั้นนะ
ผ่านหมดแต่อ่า
อืมผ่านหมด
บัดนี้เรื่องราวเกี่ยวในเรือนของอ้ายใหญ่เพิ่นรับรู้เบิดแล้วบ่
แม่น เรียบร้อยเบิด เพิ่นแบบได้เบิด
อืม
โดย
อิหยังก็
ก็คือทางเอื้อยนี่บอกหมดแล้วเนาะบ่มีหยังปิดบังเพิ่น
แล้วก็คือเอา คือเอาก็เพิ่นรับได้เบิด คือแต่งคือหยังก็เรียบร้อยหมดนะ ว่า
อ๋
โอ
แนวนี้ซะ แล้วก็
อ
้
ไปไปมามาก็คือเรียบร้อยเนาะ
อ๋อ
โดย
ว่าแนวนี้ซะ
โอ้
<laughs> ก็คือคุย
เออ
อา ๆ
อ่า กันทุกเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วเดะ
อื
อืม ค่าดองเพิ่นก็ให้มาเองเพิ่นได๋
ม
โอ้
เอ
เท่าใดน้อ
<laughs>
เท่าใดเนาะ
เท่าใดเด้ค่าดอง
เท่าใดเด้เนาะ
บอกแหน่บ่สักหน่อยหนึ่ง
นี่เนาะ
บอกได้
เนาะ
เพิ่นให้เพิ่นให้เท่าใด
หนึ่งบ่อ่าบอกก็บอก
โดย
เพิ่นให้ เอาตามเพิ่นให้เด้อ
เพิ่นให้มา อือ หลายขนาดนะ
โดยเท่าใดเนาะ
อืมหลายแรง สองหมื่น <laughs> ก็
โอ้
หลายเนาะ
อย่าดอก เอื้อยใหญ่น่ะบ่สำคัญตัวนี้ ได้
โดยโดย
อื
สองหมื่นแต่สำคัญอยู่ที่
ม
ตัวสิเอามาห้อยคอหั้นน่ะ
จิตใจ
โอ้
มันสิใหญ่ <laughs> เอ๊ย
เท่าใดน้อ เท่าใดน้อ
บ่ได้สำคัญ แต่ว่า เออ เลาให้เองเลาอืม
มี
โดย อัน
อ่า มีแซวเนาะ อ้ายใหญ่เนาะ อารมณ์ดี
อืมมี
แม่น
เด้เขาฝากมาแรงเด้อนี่
แซวได๋แซวได๋
โดย
แซวๆอีก
อือ
อารมณ์ดีเนาะ
บ่ติเพิ่นให้แต่ว่าเอื้อยใหญ่ก็ขอตื้มจักเก้าบาทก็แล้วกันว่ะ
ๆของอันห้อยคอนี่จักบาทเนาะ ป๊าเนาะ
บ่แม่นเก้าบาทเงินได๋ เก้าบาทเหรียญบาทหั้นนะ <laughs> เก้าบาททองได๋
โด โดย โดย <laughs> บ่ โอ้
เออ
โดยๆ
<laughs> คันสิเอาเก้าร้อยบาทก็มันยังแพงโพด เอาเก้าบาทซะว่า เก้าบาท อัน เงินเหรียญบาทหั้นนะ เพิ่นว่า เออได้นะเพิ่นว่าบ่ยากดอก
โดยๆ
คิดว่าเก้าบาททองบ่แม่น
เก้า
<laughs> เก้าบาทเงินเหรียญมันเป็นเลขเก้าเนาะ
เก้าบาทเลน
ว่าซั่นซะนะเออ
<laughs> อื อ เพิ่นก็ว่าประมาณนั้นเนาะ
<chuckles> โด
อืมเก้าเก้าเลนก็เอาเนาะ
ยๆ
อืม เพิ่นอยากได้แบบว่าชัด
<chuckles>
ชัดเจน เพิ่นว่าอยากได้แบบชัดเจน
โดย
ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าชัดเจนเนาะส่ำนี้เนาะ
โดย
ชัดเจนอ่า
เพราะว่าอืมถือว่าชัดเจนแล้วทุกอย่างภายในแบบว่าอีก
ถือว่าชัดเจนสุดแล้วนี่
ประมาณนี้แหละใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
โดย
บัดนี้ก็กลายครึ่งเดือนแล้วเด้
โดย
อืม มื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้ว
อืมแม่นแม่นใกล้แล้วเนาะ
เออสิบเจ็ดแล้ว
อีกบ่
<laughs>
คือ
อา
ใกล้ๆยัง
กี่เดือนแล้วก็สิ้นปีแล้วเนาะ
นับมื้อถอยหลังแล้วเนาะ
แม่นยับเจาะจน
แม่นอา
สิ้นปีเลย
เออ
แล้วก็
โดย
เพื่อสิ เพิ่นอยากให้แบบว่าได้ยินชัดเจนมื้อนี้หั้นนะ อืม
โดย
อืม
เพราะว่าเอื้อยใหญ่ก็บ่มักแบบว่าหลายคนเนาะ ลมไปก็บ่รู้เรื่องหั้นเดะ เออเรา
โดย
โดย
ก็มีเวียกมีงานเนาะ ถ้าว่าผู้หนึ่งแบบรู้เรื่องแล้วเราก็โอเคตกลงตามที่เว้าลงคลิปแล้วหั้นนะ
โดย
บ่แม่น
อืม
โดย
ว่าสิออกมาหาหลอกเอาเงินผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นเด้อ แต่ว่าเขาสิฝากมานี่ก็ยังบ่เอาเด้อ
โดย
เพราะว่า
พอมีคนของเราแล้วเนาะ
อืม
อา มันบ่ มัน เราสิเอาไปเผื่อเรายังบ่มักเขาเดะ
แม่น เพราะว่าเรามีอัน
โดย
อืมคือเจ้ามักข้อยเพิด
คนหนึ่งแล้ว
เจ้าเอามาให้เพิด ข้อยบ่ได้มักเจ้าเดะ ข้อยยังบ่เอา
จักหน่อยถือว่าสาวใหญ่หลอกเนาะ
โดย
เอาจะได้เผยว่าหลอกเอาแต่เงินแต่คำบ่
<chuckles>
แม่น มีหลายอยู่คนแบบนี้ก็
เอาหลายก็แต่ว่ามันก็ มันบ่ได้รวมกันว่านี้ซะ
นั่นแหละ
โดย
เออ
เอฟ ซี ก็สิได้รู้จะแจ้งเนาะ
ก็คือบ่ให้รวม
อย่าไปลวงว่าซั้นซะ
เอออยากให้
กันเนาะ
อืม
คนทุกคนที่แบบว่าเพิ่น บางทีเพิ่นเอาลงในคลิปเนาะ ได้ยินอยู่ว่า
โดย
โดย
สาวลาวหลอกเนาะ ก็มันก็บ่ได้คือ
แม่น
โดย
กันทุกคน
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะที่ลมกัน
อืม อันนี้ก็บางคนก็ว่ามาเพิ่นว่า โอ๊ย จั่งใดเพิ่นว่าเฒ่ารับบ่ได้ เราเห็นกันอยู่แล้วลมทุกมื้อเนาะ
เนาะ
โดย
เออ เรายอมรับว่ารับได้ตั้งแต่ตอนที่แรก
<chuckles>
โดย
แล้วเนาะ
โดย
บัดมาแล้วเพิดคือสิรับบ่ได้ มันสิต่างกันหยังในโทรศัพท์
เนาะ มันก็คือกันนะ <chuckles> ต่างแต่ว่าอยู่ในกล้อง
โดย <chuckles>
<laughs> แม่น
เนาะ <chuckles>
มันมันได้ยินเขาเว้าว่าเห็นแต่ในโทรศัพท์ก็คือว่างามเนาะ อ
โดย
แม่นก็ให้
า
เออ เข้าใจว่าอยู่ในกล้องเนาะ
โดย
อืม
แบบว่าตัวจริงมันก็แบบหนึ่ง ในกล้องก็มันก็แบบหนึ่งหั้นนะ
อืม แบบหนึ่งก็แต่ว่าเรารับเขามาจากใจพู้นนะ
ถ้าแม่น ถ้า
แม่น
มันมันมันออกมาจากใจพู้นนะ
รักกันด้วยใจนี่สิงามขี้ร้ายก็รักได้เนาะ
มันบ่ได้ออกมาจากหน้าตาดอก
อืม
แบบนี้หั้นนะ
แม่น
โดย
งามหรือขี้ร้ายก็รักได้ คันรักด้วยใจ
โอ้ มันรักได้
อืม
มันอยู่ได้นอนได้
บางคนว่า เอ้า จะรักคนหน้าตาดีเพิ่นนิสัยบ่ดีเจ้าจั่งเอาบ่
แม่น มันออกมาจากใจพู้นน่ะ
อา
ความอัน
โดย
งามของมันค่ะ มันบ่แม่นงามที่
โดย
โดย
หน้าตาเนาะ แม่น
โดย
เออ
บ่แหละ
โดย
โดย ก็
ถูก
ก็แม่น
อาเรา
แม่นแหละ
ความเอื้อยมันเว้าเนาะ <chuckles>
แนมเบิ่งบัดหนึ่งอะแม่นอยู่ว่าหมอนี่หล่อ หมอนี่งาม ผู้หญิงนี่เนาะ
โดย
สูงยาวขาวติ
โดย
อาอาโธ่
อา บัด บัดทางในเดะบัดนี้คือบักเดื่อนี่เนาะ
อยากได้อืมบักนี่หล่อจังเลย อา นี่นะ
<laughs> เออโดยๆ
อืมแต่อันนี้ก็อย่าเลาดอก เลาอยากลักลี้ก็อย่าเลา
อืม
โด
อ่มีแต่
ย
แต่ตอนนี้ยังลักลี่อยู่แม่นบ่ <chuckles>
เอื้อยสิ ลักลี่ได้ เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าสิปิดไว้ ถ้าแบบว่าเซอร์ไพรส์มื้อแรก
โอ
อืม เพิ่นอายบ่
จักแล้วเลาบ่มีหยังแหละ
้
บ่มีผมบ่จัก <laughs>
โทรเห็นหน้าอยู่บ่แล
เห็น
เห็น เห็นแต่ใบหน้าเพิ่นบ่
อืม แต่ก็อย่าเลาแหละ มาแบบใดบ่มีก็แพงคือเก่าหั้นแหละ
โดย
โอ
ของว่าเออ
อืม
ของว่า
้โดย
ของว่าเว้าไว้แล้วได้ตามนั้นแหละ ถือว่าแบบรักหั้นนะ
โอเคเลยเนาะอืม
อืม รักเต็มๆ เลยแบบนี้นะ
ถ้า
โดยโดย
ออกมาเปิดใจเราก็วางสเปกหรือวาง อ่า ตามปกเราไว้ คันบ่ได้ตามนั้นเราสิมาเปิดใจเฮ็ดหยังเนาะ ว่าแล้วซะ
แม่น ก็คือแบบเอิ้นแบบสเปกเราสึ
โดย
เออ ก็อยากได้แหล้วเนาะ หนุ่ม ๆ แบบอืม
โดย
บ้ำบึ้บเนาะ แบบนี้ซะ
ปั๊มบึบ <chuckles>
โดย <laughs>
<laughs> แต่ว่ามันแบบใจนี่นะ งามจากใจนี่เรามักอยู่แล้วตัวนี้หั้นเนาะ
โดย
โดย
แม่น
คือตามที่เอื้อยเว้าไว้หั้นนะ มื้อนี้ก็อยากให้เลารับรู้หั้นเดะ เลาก็
อืม
โดย
ท่าฟังอยู่แบบนี้นะ
โดย
คือสิชัดเจนเลยแหละมื้อนี้นะ เพิ่นก็สิได้รับรู้
อืม
เพิ่นอาจจะ คือสิดีใจแรงเนาะ ฟังเพิ่นก็ดาย ว่าแล้วซะ
แม่น ก็
อืม
ขนาดคนแรกนี่ก็อยากให้เว้า คนแรกนี่ก็คือหนุ่มศิรัตน์ได๋หั้นนะ อืม
โดย <laughs> เอ
<laughs>
<laughs> หนุ่มศิรัตน์เดะ
อ
ชัดเจนเดะเพิ่นน่ะ อ
อืม
โด
ื
ยโดย
ม
ขอบใจทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ยังบ่ลืมน้องว่าซั้นซะ
แม่น
อืม ๆที่ยัง
โดย <chuckles>
อ่าคิดเห็นน้องอยู่
แม
อืมโดย
่ น
ๆ แต่ขอ ก็ขอให้อ้ายเพิ่นสมหวังกับเอื้อยเพิ่นนี่แหละ
โดย
โดย
โดย <chuckles>
เพิ่นสมหวังนี่เพิ่นก็สิมีรางวัลใหญ่ ๆ
<laughs>
<laughs> บ่เอาใหญ่ปานใดดอกนิดหนึ่ง
<chuckles> อ๋อ นิดหนึ่งนะ
ดีใจไว้ท่า
อา
โดย
แหล้วมักสิรัดนี่ก็ดาย
เออ
<laughs>
<chuckles>
แต่ก็อยากให้เพิ่นสมหวัง เอื้อยก็อยากให้เพิ่นสมหวัง เพราะว่าเดี๋ยว
โดย
โดย
หาว่าสาวลาวขี้ตั๋วหั้นนะ
โดย
โดย
อืม
อืม
โดยเนาะ
เยื่อเราเป็นคนแรกซิเนาะ เว้าง่าย
เออ อยากให้เลาเป็นคนแรก
ๆ ก็ <chuckles>
เป็นคนที่สมหวังโลดแบบนี้น่ะอืม
โดย คืออ่าแม่นแหละหลายๆ คนแบบว่ามาแล้วก็ต้อง อ่า กลับเนาะ ด้วยความที่แบบว่า
แม่น
อะ
แบบ
อกหักกลับว่าซั้นซะ
เว้ามีอันถูกต้องกัน
อา
เว้าบ่เว้าบ่ตรงกันแล้วมาหากันโลดมันยากว่าซั้นเนาะ
เนาะแบบ แบบเว้าไม่ตรงกันหั้นนะก็เลยว่ากลับ
เออ
โดย
แล้วก็ก็เลยว่าสาวลาวนี่หลอกข้ามโขงหั้นนะ
อืม อื
โดย
มอันนี้ก็
แต่ก็เยื่อเพิ่นจริงจังแล้วก็สมหวังเนาะ อ้ายเพิ่นก็
อันนี้ก็คือรับรู้แบบว่าครอบครัวเพิ่นรับรู้ อันนี้นี่ซะลูกเต้าเหล่ากอเพิ่นรับรู้
โอ้
บัดนี้กันอยู่กันไปกันมาก็บอกเพิ่นเบิดแล้วบ่
โดย
เรียบร้อยเพราะว่า
เรียบร้อย
อืม กันไปกันมาก็เรียบร้อย
อืม
เอื้อยบ่ได้ไป ก็ได้ตามเป้าว่าว่านี้ซะ
โ
ได้
<laughs> เรื่อง
ดย
ตามเป้าที่เอื้อยเว้า
นี้ที่ก็คือตามเป้าที่วางไว้หั้นแหละเนาะอา
อาได้ตามเป้า
โอ
โดย ๆ
้
อาแล้วก็ถือว่าแบบครอบครัวก็อบอุ่นแบบนี้นะ
โดย ๆ
อืม
อืม บ่แม่นสิเอาแบบลักลูกลักเมียมา
โดย
บ่แม่นเดะ อา
อืม
โดย
บัดมื้อกลับเมือแล้วเพิ่นว่าไปเลิกไปหย่ากัน บ่แม่นเด้อ
โอ้
ผู้นี้น่ะคือแบบลูกเต้ารับรู้เรียบร้อยหั้นนะ
โดย
ทางลูก อ่าทางฝั่งเพิ่นน่ะบ่
โดย
อ
แม่น ทางเพิ่นื
ม
อืมอือ
นั่นแล้วก็ไปมาได้สะดวกแบบนี้ได๋
ๆ
โอ้ แล้วก็
อืม
โดย
เอื้อยก็บ่ได้ไปพู้นอีกคือเก่า ตามที่
ก็อยู่
โดย
เอื้อยวางไว้หั้นแหละ อยู่บ้านนี่แหละคือ
โดยๆ
<chuckles>
เก่านะ
คือตรงอ่าสเปกทุกอย่าง
แบบว่าไปๆมา ๆเนาะ แบบไปเยี่ยมไปยามได้เนาะ
แม่น ได้
บางทีอะเพิ่นอาจจะชวนไปเที่ยวก็ปิดร้านจักมื้อหนึ่งสองมื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ไปเที่ยว
ได้แบบนี้นะ
อา ไปเที่ยวเยี่ยมยามบ้านเพิ่นหั้นแหละ
ไปได้แบบ
อืม
โดย <chuckles>
นั้น แต่
ถ้าเพิ่นอยากมาก็มาได้เนาะ
เพิ่นมาได้ เพิ่นมาได้เป็นครึ่งเดือน
โอ
เพิ่นมาอยู่พี้
อืม
้
ได้เป็นครึ่งเดือน แล้วก็เพิ่นจะกลับไปอีก
โดย
บางทีก็สิบมื้อ
อืม
อืม
แบบนี้นะ
อืม อือ ๆ ๆ
อืม
อืม
ก็
โดย <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวบัด
ถ้าลุ้นเนาะ <chuckles>
อา ถ้าลุ้นว่าเพิ่นน่ะส่ำใด
โดย
เพิ่นว่าสิ
โดย
ถ้าแบบเปิดตัวแบบว่าตอนมาหั้นนะ
ตอนมา มา มาแบบ
อืม
โดย
เซอร์ไพรส์เลย
ตอนนี้หั้นลักลี้ก่อนเลาเว้า
มาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
เออลักลี้ก่อนเฮ็ดแบบ
เพิ่นอยากแสดงว่าเพิ่นอยากเซอร์ไพรส์เดะนี่
เอออยากเซอร์ไพรส์
เพิ่นอยากเซอร์ไพรส์เนาะ
เออว่า
โ
<chuckles>
เพิ่นน่ะ
ดย
อืม ยังมีอยู่ ผม ก็ <laughs> อ๋อ
<laughs>
เอื้อยใหญ่บ่เห็นผมเพิ่นเด้ เพิ่นก็เลยเว้าว่ายัง้มีอยู่
โอ
อืม
โด
เออ ถ้าเบิ่งบัดไปหาพี่ผมก็จั่งเห็นพร้อมกันกับยู
ย ๆ
บ่สิลัด
ทูบเบอร์เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าได๋
โดยๆ
โดย
ถ้าเห็นพร้อมกันกับหนุ่มศิรัตน์ได๋
เออ
เพิ่นว่าได๋
โ
โดย
ประมาณนี้ได๋
ดย <chuckles>
เน้นได๋
เน้น ๆ
โดย
โดย
มาเลยเนาะ
อืม เน้นแบบว่าถ้าได้สมถ้าได้สมหวังค่ะ
ก็มีแต่ว่านับมื้อถอยหลังเนาะ
แม่นถ้าได้สมหวังเด้
อืมเพราะว่าใกล้แล้ว
ดีใจ ๆ อา บ่าวชาก็ดีใจว่าซั้นซะ
อืมเพราะว่าที่คุยกันทุกมื้อก็มีแต่เว้าว่า หนุ่มศิรัตน์เป็นคนแรกที่เฮ็ดให้ได้ คันมันได้หั้นนะ อืม
โอ้
เพิ่นก็
<chuckles>
แล้วแล้ว
ก็ขอให้สมหวัง
โดย
ก็อยากเออ
หั้นแหละเนาะ <chuckles>
อยากให้แบบว่า อยากให้หนุ่มศิรัตน์ อั่น แบบว่ารู้ รับรู้แบบว่า บ่แม่นว่ามี สิมีคนหลอกลวงหั้นนะ คือสาวลาวหั้นนะอืม
โดย โดย โดย
มันบ่คือกัน หนุ่มไทยก็
โดย
แม่น
คือกันหนุ่มไทยก็บ่แม่นว่าสิรวมเบิดหั้นนะ
แม่น
ว่ามาหลอก
แม่น
โดยแม่นแล้ว
เขาเนาะ เออสาวลาวก็บ่ได้
แต่ละคนมันก็บ่คือกันดอก
เออ มันเป็นแต่บางคน
อืม
บางคนก็ว่าชาวลาวนี่นั้นแม่นอยู่บ่รักข้ามโขง
อืม
บางที
<chuckles>
แม่น
อ่าหนุ่มฝั่งลาวก็
โดย
อ่า ตั๋วลูกตั๋วเมียมาก็มี หนุ่มฝั่งไทยก็ดาย
แม่น อานั่นแหละ
แต่ละคนมันก็บ่คือกัน
แม่นเนาะ
อา บาง
ว่าบ่
แต่
คน
ให้รวมเนาะเป็นหยัง
ก็ไม่แต่ก็ไม่
บ่ให้
มาก็ดาย
รวบรวมเนาะ
รวมอืม
อืม
แบบว่า
โดย
การลมก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนั่นแหละ
แม่นคือเอื้อยก็แบบบ่ได้ไปรวมกับคนอื่นเนาะ
แม่น
แต่เอื้อยออกมาหาแท้ว่านี้ซะ
โดย โดย
แม่น
ถ้าเจอ
ๆ
โดย
ตามนี้ก็ถือว่าหยุด
ๆอืม
แต่ของคนอื่นเอื้อยก็บ่เอา เอื้อยบอกแล้ว มันก็มีได๋ มีหลายคนที่อยากให้
โดย
โดย ๆ
อืมอือ
คันเป็นคนที่แบบอยากได้ก็เอาหมดทุกคน
ๆ
ก็คือฟาดเรียบหมดเลยเนาะ
หั้นแหละ
แม่น ๆ
แม่น
อ
<chuckles>
เออไผเรียกมาเบิด
ืมสำหรับคนเห็นเห็น
คันถ้าเรามีจริงจังเนาะ เว้าแล้วก็
เห็นแก่ได้
แม่น
อยากได้แต่เงินเพิ่นหั้นน่ะ
อันนั้นแม่นอันนี้คือเรา
แม่น
อืม
หาคน เอาทั้งเงินเพิ่น เอาทั้งเพิ่นพร้อมหั้นนะ ว่านี้ซะ
<chuckles> คือ
<laughs>
อืม
เอาทั้งสองเนาะ
อา ทีนี้ก็
อืม
เออโดย
ถ้าเพิ่นรับรู้แล้วก็เอาแต่นำเพิ่นผู้เดียว
ๆ
อืม
โดย
โดย <chuckles>
เพิ่นฝากมาเท่าใดก็เอาหมด
เพราะว่าเรา
โด
<laughs> บ่
ย
<laughs>
ปฏิเสธเนาะ
<chuckles>
บ่พิเศษ
<chuckles>
เงินเดือนเพิ่นก็เอาหมดนี่นะ บอกไว้โลดบ่ให้เหลือ
<chuckles> โดย
อืม
เออ
เพราะว่ากรรมเองเนาะ
อืม กำเองอยากได้ขอเอา
<chuckles>
อื
<laughs>
ม ทีนี้ค่ะ
โดย
เพราะว่าจั่งใดจั่งใดก็ อ่า จั่งใดก็สิเป็นของ
<chuckles>
อ่า แผ่นดินเดียวกันแหละเนาะ อา
แม่น เพราะว่าเราสิเป็นดินเดียวกันแล้ว
โดย
ต้องขอเอา
โดย ๆ
อยากได้หยังก็ขอเอา บ่ให้
โดย
โดยโดย
ได้เบิด เนาะ เพิ่นจั่ง
อืม
มันจั่งมีความสุข ว่าแนวนี้ซะอืม
แม่น
คนเรามันอยู่มันครึ่งของชีวิตแล้วเนาะ
โดย
จักสิไป
แม่
โดย
มื้อใดจากกัน
นๆ
ถ้าว่ามีความดีต่อกันน่ะถือว่า อืม
โดย
คิดฮอด ตายจากกันก็ยังคิดฮอดกันแม่นบ่แหละ
แม่น
โดยแม่น
อ่าถ้าเราบ่ดีต่อกันน่ะ
ๆ
อืม ยังบ่ตายนี่ก็ซังอยู่แล้วแม่นบ่
โดย
โดย
เออ
แม่นแล้ว
แม่น
แม่น ๆ
<chuckles>
อา ถ้าเราดีต่อกันน่ะ
ถ้าดีต่อกันนี่ อยู่ไส อ่า ยังสิมีอยู่หรือบ่ก็ยังคิดฮอดอยู่นั่นแหละ
แม่นก็ยังอยู่ในใจเดะ ตายก็ยังอยู่ในใจอยู่
โดย
โดย
ว่า อ๋อ เจ้าดีอีหลีหั้นนะแม่นบ่แหละ
โดย
ก็คือการรัก
อืม
แม่น
ด้วยใจก็ต้องอยู่ในใจเราตลอดนั่นแหละ
แม่น
อ่าบ่ว่าสิอยู่ไสก็
โดย
อืม อันนี้แหละคือความดีอันนี้นะ
อื
แม่นแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ม อ่ะโอเค
ก็
โอเค ทุกคน มื้อนี้ก็มาปิดใจทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็คือแบบอย่างชัดเจนเนาะ
อืม
โดย
อืม บ่ได้ปิดบังหยังเลยพ่อพี่
โดย
ยังบ่ได้เห็นกันได๋นี่
น้องเอ้ย ยังบ่เห็นหยังกันก็ปิ
อืม
<chuckles>
ดใจให้กันแล้ว
ยังบ่ได้เห็นกันอืม
โดย
ก็คือ
แต่ก็ให้ความหวังเพิ่นเรียบร้อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดะ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยความ
อืมร้อย
อืม
ให้อืม
เปอร์เซ็นต์เรียบร้อยเนาะ
อืมถ้าเพิ่นให้เราบ่ได้ปานนั้นก็เพิ่นก็ หงายท้องกลับบ้านคือเก่า <laughs> ก็
แต่ก็มีง่ายดอกเนาะ
อืมเพิ่นก็บ่ให้หงายแต่ทางนี้ก็บ่ให้เพิ่นหงายคือ
โดยโดย
อื
กัน อืม มาหงาย
ม
โดย
อยู่บ้านนี่แหล้ว
โดย
<laughs>
งานอยู่บ้านเฮาพอเนาะ
<laughs> อืม มาหงายอยู่บ้าน เรา
โดยโดย
โดยชัดเจนเดี๋ยวเราก็สิมารอลุ้นกันระหว่างอ่ารักข้ามโขงนี่สิสมหวังบ่
อืม
หรือว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
โดย
อ่าหลายๆคนก็เห็นแต่ว่าเออ
โดย
มีแต่ว่า
คนขี้ตั๋วเนาะชาวลาวหลอกอ่าเงินไทยเดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่งจะแจ้งอ่ะคู่นี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย <coughs>
บางคนก็ว่าชาวลาวหลอกข้ามโค้งบ่าวไทยก็พร้อมเปิดกระเป๋า
อืม แม่น
อื
<laughs> มันมีแม่นเด้ออันนี้
ม
โดย
ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะ
แม่นๆๆ
โดยโดย
อ่า โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ชัดเจนอย่างจะแจ้งเนาะทางใหญ่ๆแล้วก็อ่าระหว่างบ่าวฝั่งไทยเนาะอืมเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นอีกรอลุ้นอีกทีมื้อเพิ่นมาว่าจะ
โดย
โดย
ลงเอยกันแบบใดเนาะ
โดย รออีกยัง
อ่ามื้อ
โดย
บ่โดน
นี้ก็มาปิดใจไว้ก่อนก็
โดย
โดย
คือปิดใจ
เพราะว่า
ศึกษาหารือกันคุยกันระหว่างคนสองคนเนาะ
ปิดใจคุยกัน โดย ๆ คุยกัน
โดยโดย
อืม
อ่าโอเคเนาะทีมงานเรามื้อนี้ก็
โดย
มาอ่าภารกิจเราก็เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย <chuckles> โดย
อืม
อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตในมื้อเพิ่นมาว่าซั่นซะ
จ้ะ
อ่ะโอเคมื้อนี้
โดย
โดย
ก็สิขอลาทางเอื้อยใหญ่ก่อนนี้เด้อโดยสบายด
เจ้า
สบายด
สบายดี
ี
ี